มา ได้เวลาแก้แค้น ไง มา 2 รุม 1ครับ มันเก่งอยู่แล้วแหละ sniper มันนะเป้ง เป้ง เป้งนี่เป็นไง <laughs> ต่อไปก็ตาเพี้ยนสาวของเราโชว์โหดครับผม เราจิบชาชิวๆดูแบบชิวๆนะครับผม โอ้โหระยะจูบปากครับผมก็ดูเอา มาตา ต่อไปอยู่ไหน ไงหลายข้างแล้ว โป๊ะเฮ้ยเฮ้ยโป๊ะ เพี้ยนสาว เพี้ยนสาวมาชุบก่อน เร็ว <laughs> สวยงามเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ยอมให้ชุบกันเลย มันยอมไม่ชุบกันเลยครับโอ้โห คงจะต้องยอมรับชะตากรรม เตีย โอ้โหยิงเข้าหัวด้วยนะ ลูกศิษย์นายขนมต้มโอ้โห โอ้ ตาต่อไปไม่ได้แล้วตาต่อไป ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย เอาเพี้ยนสาวเราดาว เป้ง เป้งอุ๊ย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 พันยาแป๊บหนึ่งน้องชาย ไม่เห็นหรอ เป้ง จบเลย เป้ง นี่เป็นไงบาเรีย2 อัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอยู่ก่อนอยู่ก่อน นี่ไง มันซ้ำไม่ได้หรอกเพราะว่าเรามี2 คนเอ้ยเฮ้ยไอวอติดไอวอติดบักโอ้ย ไหน เห็นตัวละ จังหวะนี้ เป้ง ฮะเม็ดเดียวรู้เรื่อง เป้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บกลางเก็บไม่ทัน วะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้อมไปยิงดีกว่าครับ แบบอยู่ดี เอ้า ตายได้ไงอะครับ เป้ง โอ้โหไม่โดน โอ้โห โอ้โห มัน เห็นไวยังเนาะ ยิงนัดเดียวก็รู้เรื่องแล้วแหละว่าอยู่ตรงไหน โอ้ นี่เรามาดูสเต็ปของผู้หญิงนะครับ ก็แรงแดงนะครับ ในโหมด CVC นะ นะครับ จังหวะนี้เป้ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสับไอวอลอย่างผิว เป้ง จังหวะนี้เป้ง อัดตัวอยู่ครับ เป้ง อ้าว สเต็ปตั้งไอวอล พี่นี่ ไง ผิวไหม ผิวไหม นั่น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 อย่าลนครับ อย่าลนครับ เพื่อนสาวอย่าลนครับ โอ้โห เอา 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 เอาระวังโดนเปิดหลังนะครับนั่น โอ้โห เป้ง ไม่โดน แสดงว่าเลียดหมด จังหวะนี้เอาไงครับ อะไร 3เท่าแล้ว นี่เนี่ย ไม่โดน โถมเลย โถมเลย จังหวะนี้ ตาย เป้ง ไม่โดน เป้ง ยังจะนายขนมต้มอยู่เหรอ เฮ้ย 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 เพื่อนสาว เพื่อนสาว เฮ้ย แต่หนึ่งก็หนึ่ง ชุบ กลางมาเรีย นี่ไง เป็นไง จะกระโดดออกมายิงเหรอครับ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย โดนเปิดระยะไกล โห ผ่านยาก่อนเก็บ เอ้า ตายแล้วเหรอครับ โอ้โห อุ๊ย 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 โดนเปิดระยะไกลแล้วกู นี่ ดูซิมันจะเจาะมายังไง มีทั้งไอ้วอลบาเรียขนาดนี้ เอา ตายอีกแล้วเหรอครับนี่ แต่ ก็เจอลุม2ตัวนะครับจะไหวไหมครับ sniper นะครับ นะครับจังหวะนี้หัว เป็นไงหัวน่ะแดงเปียกอยู่นั่นน่ะ ตะกี้เนี่ย bug damage ขาวไว้เฉยนะ <laughs> โอ้แก้แค้นคืนได้แล้วนะครับ คือพาเพี้ยนสาวมาตบเลยนะครับ แรงแดงลุมแรงแพทครับก็ดูเอานะ คลิปหน้าเจอกันครับ